สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองคนเดิมนะ คือวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox เหมือนเดิม มาทำอีเวนต์เนาะ อีเวนต์เก่า เผื่อใครยังไม่ได้ทำนะครับ เสื้อตัวนี้อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ ห้า Robux ผมทำเองนะครับ เสื้อตัวนี้ ไม่ช้าจัง ช้าจัดจัด เอาเพื่อน ตายเลย <laughs> ก็จะตายเหมือนกัน แต่ทำไมเพื่อนแพ้อย่างเงี้ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ย เออ สงสัยรออีกเป็นชาติแน่นอนเลย รอเป็นชาติแน่นอนเลยเพื่อน แกไม่หนีฉันสิเพื่อนเลิฟ โอ้โห หน้าไดโนเสาร์ด้วย พิกกี้ เพื่อน เราเคยเล่นแล้วนะเล่นโหดมาก
ไปที่ระยองค่ะเหตุการณ์นี้ทั้งน่าเห็นใจน่าตกใจนะคะเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่คนหนึ่งมีอาการป่วยทางจิตคุณย่าเนี่ยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปพบกับจิตแพทย์ปรากฏจังหวะที่รอหาหมอ
เฮ้ย เออ เออ เดี๋ยวแกซื้อเสื้อฉันเหรอ
ออกจากโรงพยาบาลเพื่อจะ
ไม่ใช่
และเอามีดโกนกรีด
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ
ศีรษะตัวเองจนเลือดออกแล้วก็พยายามที่จะกระโดดสะพานลอยตรงนี้ลงไปฆ่าตัวตาย ตำรวจที่เกลี้ยกล่อมจนได้จนสามารถรวบตัวลงมาได้แล้วนะคะคุณผู้ชมจุดนี้อยู่หน้าโรงพยาบาลระยองริมถนนสุขุมวิทตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยอง
โอ้มาแล้ว
คุณปู่บอกว่าคือหลานเนี่ย ลักษณะคือบอกว่าเครียดทะเลาะกับยายไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเขาก็เลยก่อเหตุแบบนี้ในจังหวะที่คุณยายพาไปโรงพยาบาลเพื่อไปหาหมอตามนัด เนี่ยตอนตำรวจไปถึงเนี่ยก็สภาพน้องก็คือมีรอยมีดโกนกรีด
ทำไมมีเยอะจังเลยอ่ะ มันยังไม่ทันได้ทำอีเวนต์อย่างอื่นเลย
เกลี้ยกล่อมน้องหน่อยนะคะ
มีแต่ตัวเนี้ย
That's him! That's him! That's the duck!
Well, I'm not going in the water.
You worry too much. Like I said, I know duck stuff.
ทะเลาะกับย่านะคะ น้องอยู่กับคุณปู่คุณย่า แล้วนี่ก็คือตอนจังหวะพาไปข้างล่างนะคะ ไปโรงพยาบาล
เอาเซิร์ฟเดิมเลยนี่นะ
คุณผู้ชมด้านซ้ายแขน
เฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟเดิมเลย
เป็นริ้วแบบ
เดี๋ยวคนนี้คนเดิมเลย
หลายสิบริ้วเลยอะค่ะคุณผู้ชม
จำได้
น้องไม่โดนกรีดแขนตัวเองนะคะ
อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ผมด้วยนะครับ
คุณปู่บอกหลานป่วยเป็นโรคทางจิต ชอบทะเลาะกับย่าบ่อยมาก ก็พามาหาหมอที่โรงพยาบาลระยองนั่งรอคิวอยู่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
น่ากวนมาก โคตรกวนเลย
เบื้องต้นก็เห็นว่าคุณหมอทำให้อาการสงบลงได้แล้วนะคะแต่ต้องอุ้มตัวไว้ก่อนกลัวว่าจะหาทางทำร้ายตัวเองอีก
เอาเป็นว่าไปทำเอากันเอาเองก็แล้วกัน
ออกมาคายทิ้งกะจะหนีออกจากกรงให้ได้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เอาบ่วงคล้องฮะนี่จับได้สำเร็จนะฮะหลังจากนั้นก็เอางูไปปล่อย เอาใส่กระสอบก่อนแล้วไปปล่อยคืนสู่ป่าต่อไป
ค่ะ
อืมนี่นะครับ
พาไปดูงานแต่งหน่อยค่ะ ที่นครศรีธรรมราชนะชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวจะมีงานแต่งนะคะ
เพิ่งไปเปลี่ยน skin มาเนาะ เออ
เดี๋ยวจะโห่พี่โห่กันมานะเป็นงานมงคลแต่ปรากฏสักพักหนึ่งรถกู้ภัยมา
นี่ skin ใหม่
คนตกอกตกใจกันหมดรถกู้ชีพกู้ภัยมา
คือมาขนาดนี้ต้องอยู่ในที่ร่มค่ะ นี่ไงตรงนี้ดีที่สุด
มาทำไมมีใครบาดเจ็บมีใครเป็นอันตรายมีใครเสียชีวิตหรือเปล่า
เพื่อนเราอยากเติมน้ำมันน่ะใครก็ได้เราอยาก
ไม่มีนะคะ เขามาร่วมงานด้วยเหตุผลที่ว่าคุณแม่เจ้าสาวป่วย
เออมีรถอีกหลายคันเลย เราขอขับรถได้ไหม
คุณแม่เจ้าสาวบอกว่าเหตุผลคือสามีเนี่ย
เพื่อน love เราขอขับรถนะ
เคยประสบอุบัติเหตุเกือบตาย
ไม่ไหม
แต่ว่าได้กู้ภัยและกู้ชีพช่วยชีวิตเอาไว้
เฮ้ย เอ้ย นี่คือที่นั่งคนขับที่นั่งคนขับอยู่ตรงนี้
โดยริ้วรอยมือของพี่สาวของสามี
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ก็เลยอยากจะให้เขามาเป็นสักขีพยานด้วย
เออ ได้ขับรถแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ
ขับรถ ทีไรตายทุกทีเพื่อนอย่า
เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอะไร
อย่าหนีเราไปสิ
มาช่วงบรรยากาศนี้กันแล้วเราลากันไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขับรถได้เพี้ยนมาก
ค่ะ
อย่าคนเมายา คลิปหายเลี้ยว หนีเร็วเพื่อน หนีข้าวนี้มันดี พอพอซื้อของหน่อยครับ
อย่าไปทักเขาอย่าไปบูลลี่เขาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเพจของคุณหมอนุชชวนคุยนะฮะขออนุญาตนำภาพมาออกอากาศด้วยนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
ไปกินทุเรียน
ไปกินทุเรียนกันดีกว่าวันนี้ชวนคุณสจีคุณปุ้งนภัสกรคุณผู้ชมไปกินทุเรียนป่าละอูนะฮะบอกเลยนะครับว่ามันฟินมันละลายในปากนึกถึงตอนนี้ก็อยาก
เหมือนมีคนเลือดลดเพียบเลย สองคนนี้ สองเพื่อนเรา พวกเราเลือดไม่ลดเลยเพื่อน อย่าขับรถเข้ามาได้ไหมเพื่อน เหมือนทิ้งรถกันอะ
สนับสนุนโดย
โอ้ น่าสงสารน้องรถ
จี อาร์ Sport ใหม่ Live Your Ultimate Ambition
ขับรถก็ได้วะ ขับรถเข้าร้านนะ แล้วขอขับรถเข้าร้านหน่อย มันมองไม่เห็นเลือดตัวเองอะ
วันนี้คุณผู้ชมจะได้กินทุเรียน
อ้าวรถคันนี้ยังขับได้อยู่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลย เฮ้ยขับรถไม่ได้ มันติด อ้าวตายหา ตายอ่ะอยู่ในรถนะไอ้บ้าเอ้ยเอาคนเดิมเลยเคยเจอคนนี้ น้องเบคอนน่ารัก แล้วกันไหนคนโอโถ เพื่อน ทู เอ ดี and promote code ได้ไหมเพื่อน ตลกอะ ตลกคนนี้น่าตลก โอ้ยเหยียบหัวใครได้เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยว จะบานาน่า ไม่ใช่บานาน่า อืมแต่สนุก หืม ของเรา ยังอย่าขึ้นสิอย่าขึ้นหน้าจอได้ไหมเออเอาชิบหายเร็วอยู่ในที่ลมไว้ก่อนเลยเพื่อน เราจะอยู่ตรงนี้เพื่อนไม่ต้องห่วงเราจะอยู่ตรงนี้ เล่นม้าหมุน อย่าเล่นม้าหมุนแสดงว่าต้องอยู่ในนี้เพื่อนหนีเร็วหนีเร็วยังไม่ใช่เวลามานั่ง